เข้ามานะโชคดีมากเลย พี่พนัสจะพาไปสำเร็จ พี่พนัสจะพาไปรวย <laughs> พาไปรวยครับ เนาะเพราะว่าเราผ่านประสบการณ์มามากมาย <coughs> ลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำทุกคนจริงครับซื้อซ้ำทุกคนเพราะว่าเรากินแล้วมันถูกอ่ะกินแล้วมันตอบโจทย์ทุกจุดของร่างกายของเราเลย เพราะเราใส่สารสกัดแต่ละตัวแต่ละตัวเข้าไปเนี่ยให้ไปดูแลเรื่องระบบภายในของเราทั้งหมดเลยค่ะ ใครได้กินเนี่ยผิวจะออร่าเลย ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยโอ้โหผิวสุดยอดจริงๆเนาะครับ ได้ทุกอย่างฮะได้ทุกอย่างเลยของร่างกายของเราที่มันเสื่อมโทรมไป บางคนเนี่ยอายุเยอะแล้วก็ ใช้ เราใช้งานเขามาหนักอะเนาะใช้งานเขามาแบบนานแล้วอ่ะมันก็มีการเสื่อมโทรมเราก็ต้องใช้อาหารเสริมเนี่ยเข้าไปบำรุงนะเข้าไปบำรุงเนาะ แม้แต่ลำไส้ของเราเนี่ยเราใช้มาเป็นโอ้โหไม่รู้ว่ากี่ครั้งเนาะอายุไม่รู้ว่ากี่อายุเท่าไหร่แล้วก็แล้วแต่นะตอนนี้พี่พนัสเองก็44 เอ้ย5ที่